เนี่ยมีเท่านี้ตรงนี้หมดแล้ว หมดแล้วเนี่ย
แต่แต่พอพอสักพักหนึ่งมันจะได้ทีละกิ่งนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามันจะฟื้นทั้งต้นนะแต่ผมคิดว่ากิ่งนี้น่าจะได้ก่อนเพราะกิ่งนี้แสดงปฏิกิริยามาแล้วเนี่ย
ใช่
คืออะไรเป็นอะไรอาจารย์
อ่ะยอดเยิดมันออกมาแล้วอืมรัดใบรัดยอดกิ่งนี้น่าจะหายก่อนแล้วก็จะหน้าตามก็ค่อยดูเอาว่ามันจะตามกิ่งไหนก่อนปัญหา
ใส่ไปเรื่อยๆนะ
ไม่ก็นานๆใส่ทีก็ได้สองเดือนสามเดือน ฟอสโฟมันไม่ได้ใส่บ่อย
อืม
ตัวที่สารปรับปรุงดินน่ะตัวนั้นมันใส่บ่อย
มอดจะเป็นรูๆนะ
กับมันกินก็มันไม่ค่อยถูกกันหรอกกับกำมะถันมันไม่ค่อยถูกกับฟอสโฟ
แต่เดี๋ยวก็มันหายเนี่ยนะมอดรูมอดเนี่ย อ่า
เดี๋ยวมันกินไปเรื่อยๆช่างมันแต่ข้อดีคือมันจะไม่เป็นแมลงต่อกินไปเรื่อยๆแม่มันจะเป็นหมันไปเรื่อยๆ
แต่ว่ามันไม่ลามไหมนะ มันไม่มันไม่ลามนะ
แม่มัน
สองเดือนกว่าๆมั้งอาทิตย์เท่าไหร่เดือน
เดือนกว่า
เดือนครึ่งเดือนครึ่งเดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง อ่าคนคนทำต้องมาตอบคำถามหน่อยเด้อ
อ่ามามามาจ้า เดี๋ยวมาด้วยกันเออมาด้วยกันด้วยกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันแยกกันนะ
<laughs> มาด้วยกัน เออ เจอเจออะไรจะได้หาอาจารย์ไม่ไม่ไม่จับถูกหาจับแต่ผิด
เออ อืม
<laughs> ที่ไหนครับที่นี่
นี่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 เขายาวถ้ำสิงตำบลถ้ำสิง
เขายาว เขายาวถ้ำสิงตำบลตำบลถ้ำสิง
หน้าหน้าหน้าเขายาว ตำบลถ้ำสิง
บ้านบ้านอะไร
บ้านเขายาว
บ้านเขายาวตำบลถ้ำสิงอำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับ
ครับ
ชุมพรครับ
พ่อตั้งแต่เห็นอย่างนี้ขึ้นมาดีใจไหมนี่
ก็ดีใจเลย มันก็มัน
<laughs> ถ้าอย่างนี้มาก็ดีใจแล้วนะ
มันมันก็
อ๋อ
เออ
มันก็มันก็ออกมาเรื่อยๆนะ
มันก็ออกมาเรื่อยๆอ้าวตอนนี้
พ่อนิยมพ่อนิยมใช้กี่เดือนแล้วนะ
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งพวกนี้ก็หลุดแล้วนะ
เพิ่งออกมา
พวกนี้ก็เริ่มแตกเนาะเอออ่าโอเคถ้ามันแตกอย่างนี้มันดีดีดิ
อืมครับ
เนี่ยเหมือนกับเหมือนกับมันลอกคราบเลยนะ
ขน้ำ มันลอกคราบเออเออเป็น
อ่าเหมือนงูลอกคราบมันตัวมัน
มันงูลอกคราบมันงู
มันก็ตัวใหญ่นะ
ครับมันตัวใหญ่ <laughs> งูลอกคราบก็ตัวใหญ่ตัวใหญ่ขึ้นเลยนะ
มันสมบูรณ์นะ ใช่ใช่
โรคเยอะไหมเนี่ยโรคเยอะไหมเนี่ย
โรคเยอะเหมือนกันตายไปหลายแล้วเนี่ย
เอาเอา เอา เอาเอาไปจะเอาต้นไหนเอาต้นใหญ่ๆเอาต้นที่จะตายนั่นแหละ
นั่นตอนนั้นจะตาย
เออไปดูไปดู
แต่มีลูกนะมีลูกนะ
อ่าไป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 ดูเอาต้นที่จะตายนี่แหละ ต้นที่ไม่ตายก็ไม่ต้องไปดูมันหรอก <laughs> ไม่ใช่คือดูต้นที่จะตายก่อนดู
โรคหมักอาจารย์
ดูว่าพอมันใส่ไปแล้วมันเป็นอะไร
วันนี้พี่น้องมาเยอะนะครับ
เนี่ยผมหมักไป
อืม
สวนพ่อนิยมอยู่ที่ถ้ำสิงห์
หมู่ซ้ำถึงหมู่สองตำบลไอ้หมู่หมู่ผู้ใหญ่ป้อม
หมู่ผู้ใหญ่ป้อมอาหมู่สองอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
อ่า อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเนี่ย
อ่าฟอสโฟอัดแล้วดินเขียวแล้ว
มันเสียว
แห้งยังนะแห้งยัง
แห้งเลยแห้ง
แห้งแล้ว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 
แต่บางทีมันก็มีนิดๆหน่อยๆนะ
มานี่ไหนมานี่นะมานี่นะ มามาใกล้ๆมาจะถาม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 
มาใกล้ๆเลยชิด มาถาม
พอพอพอเราทำไปแล้วปุ๊บอ่าน้ำมันหายย้อยนี่ก็ก็ปกติก็โอเคเนาะ เออเออเออ
ตอนนั้นก็เริ่มเริ่มแรง
คือถ้าเราฝังเข็มหรือว่าทำอย่างอื่นมันก็หายอีกแบบหนึ่งเนาะอันนี้มันหายด้วยจุลินทรีย์พอดอพอดออยู่ที่ไหนนะพอดอเนี่ยอยู่ที่กรมพัฒนาที่ดินแต่ว่าเราเอามาประยุกต์ให้เนี่ยพออาจารย์มาปุ๊บเนี่ยทางนู้นเนี่ยมีการประยุกต์ให้หมัก
กรมที่ดินนะ
เห็นไหมเราก็หมักทำทำแล้วก็เราก็มาฉีดต้นฉีดใบ
ครับครับ
ปีนี้จะบอกว่าหนามมันจะสวยนะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนที่ลงเขาเข้ามาเขาจะเขาจะมาชมกันว่าเอ๊ะทำไมหนามมันสวยจังอะไรสวยจังนะทุกเจ้าเหมือนกันนะเขาจะเขาจะบอกคนตัดทุเรียนเขาจะรู้หรอกหนามมันต่างกันอะไรต่างๆกัน
ครับครับ
ต้นนี้ก็ไม่มีหยดย้อยละไหนต้นไหนหยดย้อยอีก
โอ้ต้นนัว
เอาไป
เจ๊บอกว่ารอดเออต้นนั้นรอดก็โอเค
อืม
<laughs> เอามามามา
นี่ก็เมื่อก่อนมีทุกแปลงนะ
แห้งยังแห้งยังแห้งยังนุ่มแห้งแล้วแห้งแล้วอ่ะโอเค
ต้นนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูขอดูหน่อยขอดูหน่อยพี่น้องจะได้เรียนรู้ไปด้วย
อ้าว มีมีอะไรเข้าไปอยู่ข้างในไหมเนี่ยมีงู
ตอนนี้ที่ลงคลิป ที่ลงคลิปไปให้เขาดูเนี่ยที่ลงคลิปให้อาจารย์ดูตอนเนี้ย
ก็เดี๋ยวพวกนี้ค่อยๆไล่ คือพอเราใส่ไปปุ๊บปฏิกิริยามันเร็วอยู่หรอกเพราะมันจะลอกคราบ ถ้าลอกคราบปุ๊บก็งูมันลอกคราบมันก็ตัวใหญ่ขึ้นน่ะเออ
ใช่ใช่นี่มันก็เริ่มแบ่งออกแบ่งออกเนี่ย
ครับมันมันมันเดี๋ยวให้มันอยู่สักพักหนึ่งก่อน ครับเอาแค่ว่ามันไม่มีน้ำย้อยก็เอาแล้วเนาะเออ ต้องให้ต้องให้คนเขาทำ
อืม
ถ้าเขาตอบว่าครับแล้วโอเค
เนี่ยตอนนี้นะแต่ตอนนี้มีนิดเดียวอาจารย์
เออไม่เป็นไรแต่เราต้องรักษาต้นก่อน
อืมใช่เอามาใส่หลายทีเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเราจัดใส่แล้วนี่
อ่า
ระวังลูกทุเรียนจะลง
เอาตัวไหนพ่อตัวนี้เหรอ
ตอนนี้มีนิดเดียวเนี่ย
มีนิดเดียว
เนี่ยมีเท่านี้ตรงนี้หมดแล้ว หมดแล้วเนี่ย
แต่แต่พอพอสักพักหนึ่งมันจะได้ทีละกิ่งนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามันจะฟื้นทั้งต้นนะแต่ผมคิดว่ากิ่งนี้น่าจะได้ก่อนเพราะกิ่งนี้แสดงปฏิกิริยามาแล้วเนี่ย
ใช่ อืม
คืออะไรเป็นอะไรอาจารย์
อะยอดเยิดมันออกมาแล้วอืม
รัดรัดใบรัดยอดเนาะ
รัดใบรัดยอดกิ่งนี้น่าจะหายก่อนแล้วก็จะหน้าตามก็ค่อยดูเอาว่ามันจะตามกิ่งไหนก่อนแต่จะให้มันมันงามเลยมันไม่น่าเป็นไปได้
เหมือนพอเขาดูดขึ้นไปกิ่งที่อยู่ด้านล่างก็จะ
อืม
อ่ะ
ได้ก่อนเหรอคะ
กิ่งที่อยู่ด้านล่างจะได้ก่อนเพราะว่าผนังเซลล์เขาไม่เหลือไงนี่
ไม่เหลือเหลือเหลือนิดเดียวเนี่ย
เหลือนิดเดียวนี่เหลือเหลือแค่นี้นี่
เหลือแค่นี้สองนิ้วสองนิ้ว
นี่นี่นี่เหลือแค่นี้เออ
ห้านิ้วแล้วสองนิ้วแล้ว
เอา เอาเอาหนึ่งเอาหนึ่งสองสามนะเอาเพียวๆอ่ะ
ครับฉีดเลย
หนึ่งสองสามเพียวๆมาไล่ขีดไม่ไล่ขีดแถวขอบคนนี้เด้อ
ก็ฉีดบ่อยๆ
เดี๋ยวมันจะค่อยๆขยืดออกเพราะว่าผนังเซลล์เขาเหลือนิดเดียว ให้ให้เขาต่อไปแต่เขาคงจะได้กิ่งแรกก่อนเนี่ยแหละแต่ว่ากิ่งแรกกับกิ่งเนี่ยมันได้แล้วเนี่ยเพราะว่าใบมันเขียวแล้วเนี่ย แต่ก็ลมแรงไหมทุนี่
ลมลมลม
มาเป็นช่วงๆครับ
ตาเป็นช่วงๆอ่ะ
มาเป็นช่วง
เอาเอาเพียวๆเด้อ หนึ่งสองสามใส่ปุ๊กกี้รีดผ้าแล้วอ่ะ มาไล่ฉีดฉีดเนี่ยฉีดพวกนี้ฉีดตังให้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 ผนังเซลล์มันดันอ่ะ
อาจารย์ทำไมถึงต้องต้องใส่เพียวๆพ่ออาจารย์
เพราะว่าจุลินทรีย์มันจะได้ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าเอาความเข้มข้น มันฉีกพวกนี้โดนไปก็ช่างมันเดี๋ยวมันก็ไปยึดในผนังเซลล์ของมันมันไปยึดในแก่นไม้ว่ะมันก็ช่วยช่วยกันอีกทีนึงครับแต่ว่าผมแต่ว่ามันปฏิกิริยามันดีแล้ว
นี่ก็นี่ก็นี่ นี่ก็ใส่ไปหลายโลนะ
ครับไม่เป็นไรตัวฟอสฟัวไม่มีปัญหา
ใส่ไป ใส่ไปเรื่อยๆนะ
ไม่ก็นานๆใส่ทีก็ได้สองเดือนสามเดือน
อืม
ฟอสฟัวมันไม่ได้ใส่บ่อย
อืม
ตัวที่สารปรับปรุงดินน่ะตัวนั้นมันใส่บ่อย
อืม
<laughs> เอาเอาเหมือนท่านท่าน
ตัวดำๆเนาะ
ท่านผู้กำกับอ่ะให้บอกว่ารอยี่สิบเอ็ดวันไม่ทันใจว่ะอาจารย์ขอเจ็ดวันสิบวันแล้วกัน
อืม
ถ้าอย่างนั้นนะแป๊บเดียวนะใบแทงใบแทงเลยนะ
เนี่ยเนี่ย นี่ก็มีอยู่สองต้นอาจารย์เนี่ย
อ่า ครับ
มอดมอดเนี่ยมีมอดลงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ตัวมอดเดี๋ยวมันก็จะยุบ
แล้วมันก็หายนะ
กับคือคือมอดเนี่ยไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวเป็นหมัน
มันแม่มันจะกินไปเรื่อยๆแม่มันจะเป็นหมันไปเรื่อยๆแม่มันจะเป็น
อันนี้เป็นยังไงบ้างอันนี้ อันนี้มอดใช่ไหมนี่
มอดมอดมอดจะเป็นรูๆนะ
กับมันกินก็มันไม่
มอดเป็นรูเลย
แต่เดี๋ยวก็มันหายเนี่ยมอดรูมอดเนี่ย
ค่อยถูกกันหรอกกับกำมะถันมันไม่ค่อยถูกกับฟอสโฟ
อ่า
เดี๋ยวมันกินไปเรื่อยๆช่างมันแต่ข้อดีคือมันจะไม่เป็นแมลงต่อ
แต่ว่ามันไม่ลามไหมนะ มันไม่มันไม่ลามแล้ว มันจะอยู่ตรงนี้
ไอ้แม่มันเป็นแมลงเนี่ยเดี๋ยวมันมันค่อยๆยุบไปแล้วก็เอาหนึ่งสองสาม
เมื่อเมื่อก่อนถ้าเราทำตรงนี้ขึ้นมานู่น
มาจัดการให้มันเป็นหมัน
อืม
เออหนึ่งสองสามมาเดี๋ยวมันก็เป็นหมันไปเรื่อยๆเออถ้าจะเอาแบบตายทีเดียวก็ยาตลาดนะ <laughs> แต่ถ้าเอาแบบอาจารย์ก็ไปเรื่อยๆเนาะเออ
<laughs> ไปเรื่อยๆนี่ตอนนี้ก็เริ่มดีแล้วนะ
อืม ต้นนี้ดีไหม
มี
แตกใบไหม
ครับ แล้วมันเริ่มแตกแหนงแล้ว
อืม อ่าถ้าแตกถ้าแตกใบมาแล้วก็น่าจะน่าจะเห็นอันนี้ละแตกใบแล้วมีใบอ่อนแล้วมีใบอ่อนแล้วนนมีใบอ่อนมาแล้วอ่าโอเค
<coughs> ก็ ตอนนี้
ฮะ
เนี่ยมันก็มีมอด
ไปสวนไหนเนี่ยตกลงไม่ให้ดูของดีเลย
<laughs> ดูของที่ไม่บายไปนะเป็นค่ายเป็นค่ายไป
ฮะ ไปไปสวนไหนนี่ไม่ยอมให้ดูของดีเลยให้ดูแต่ของป่วย
ตอนตอนนู้นก็เริ่มแตกกัน
ครับพ่ออันนี้รักรักแร้เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำนิดนึงรักแร้
เนี่ยตัวนี้เอาฟอสโฟโยนใส่เด้อเอาเอาใส่สักหน่อยตัวที่มันเป็นจักรแร้น่ะ
เอาใส่เอาใส่ข้างในนี่เลยนะ
เออใส่นี่แหละโยนไปนิดๆบางทีพอเราใส่ตัวนี้ปุ๊บเราก็เอาพวกนี้มาให้มันมีให้มันมีบุกบักบุกบักไว้
อืมอืม
เพราะว่าตัวกำมะถันมันก็จะได้ช่วยเรื่องตัวอื่นกันมาลงแมลงที่มันจะมาลงรักแร้
อืม
ป่วยแพ็คคู่
แ <laughs> พ็คคู
ป่วยทั้งคู่เลยป่วยทั้งคู่
แล้วพวกนี้เดี๋ยวพอพอมอดมันได้กินไปสักหน่อยหนึ่งพวกพวกนี้มันเริ่มมันเริ่มซาลงซาลงตอนนี้เพราะพวกนี้มันดูดน้ำเลี้ยงจากพืชไง
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ฟอสโฟเราเดี๋ยวมันก็เอากำมะถันไปให้มันนะเดี๋ยวมันก็ไปเรื่อยๆหรอก
มันกลัวกรรมฐานใช่ไหม
เออ มันไม่ค่อยถูกกัน
อาจารย์แสดงว่ากำมะถันมันไปอยู่ในตัวนี่ถ้าเกิดมอดเขาไปเจอนี่เขาก็ไม่ชอบ
เขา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 ไม่ตาย
อ๋อ
แต่ว่าตัวสิบห้าพอสิบหกพอดอที่อยู่ในกำในในฟอสโฟน่ะ
ครับผม
เป็นมัน
มันก็จะเป็นหมันเองมันแหละถ้ามันเป็นตัวเออ
อืม
ครับ
มันไม่ออกลูกแล้วนะ
ไปแต่แต่ถ้าลูกมันไข่มันอยู่นี่มันก็ไม่แตกตัวเท่าไหร่หรอก
ครับ
มันแตกมามั่งถ้าตัวไหนมันหลดพ้นแต่รอบสองรอบสามรอบสี่เอาเถอะนะห้าหกเจ็ดเดือนก็แล้วมันก็ผ่านของมันครับ
อืม
ที่มีสองสามต้นนี้ใช่ไหม
ไหนตัวไหนโหดๆอีกอ่ะตัวนี้ก็เอาตัวนี้ก็มีปฏิกิริยาใบละตัวนี้มีใบละ
อันนี้ ตอนนี้ ใบเริ่มแตกแล้ว
เริ่มใบเริ่มแตกละอืม
ไว้ต้นนี้ใจไอ้ข้าวเอาพื้นกูอก
<laughs>
<laughs>
เนี่ยเริ่มเริ่มแตกกิ่งแล้ว
อ่าอ่ามีสติกิริยา
อ่าเริ่มแตกกิ่ง
อ่ารอรอดูสักหน่อยรอดูสักหน่อยให้โอกาสเขาหน่อย
มา
ครับ
อันนี้ต้องเอาลงมาฉีดเลยนะ
ครับเอาใส่เอาเอาเอาเพียวๆ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วอาจารย์
มาอีกแล้วเอาเอา อันนี้อันนี้ไม่ยอมรอเลย
นี่ไปก่อนแล้ว มันถ
<laughs> ไม่ยอมรอเลยใช่ไหม
อาจารย์มาช้า
มันถากหมดนี่เป็นอาจารย์มาช้าไปเนี่ย
เออ
ไม่ได้ใส่
อาจารย์มาช้า
ส่วนมากก็จะหนักไปทางมอดเนาะ
มอด
ครับไม่เป็นไรครับ
เลยมามอดอาจารย์
ครับ
ก็มีทุกทุกต้นเลยแต่ว่านี่มันเริ่ม เริ่มมันไม่ลาม
ครับ
มันไม่ลามเหมือนเมื่อก่อน
คือคือมันไม่ลามพอโดนฟอสโฟเข้าไปแล้วก็ใช้น้ำหมักอัดเข้าไปเริ่มจะไม่ลาม ครับอ่ะ อ่ะไล่ไปเอาตกก็ตกไป เออว่ากันไป มันหน้าฝนเนาะ
ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติเออเอาตกก็เปียก <laughs>
อาจารย์ไม่มีหมวกเอาหมวกผมมา
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะเป็นหวัด
อ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีมีต้นทุเรียนประคองไว้อยู่ พอพอเราเริ่มใส่ปุ๊บผนังเซลล์มันจะหลุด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 ไปอย่างนี้แหละ มันเริ่มแตกเริ่มแตกไปก็ก็
โอ้มาหนักเลยนะอาจารย์
ก็ก็ก็ดูเอาประมาณสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเคยพูดเสมอว่า
ลูกก็โตดีนะ
คือ ครับ
ลูกก็ใช้ได้ผมว่าขึ้น
พอพอปีหน้าน่ะ ปีหน้าน่ะทุเรียนเราจะมีปัญหานะ ตรงไหน มันจะไม่ค่อยร่วง พอมันไม่ค่อยร่วงนี่แหละงานมันจะเข้าเรา <laughs> ถ้าไอ้ฟอสโฟอย่างนี้มันแทบจะไม่ร่วงเลยนะ
อ่า อ่ามันไม่ค่อยร่วงนะ โดยมากมันร่วงอะไรเขากลัวร่วงเดียว
ไอ้ พวกนี้พออัดอัดอัดปุ๊บผนังเซลล์มันจะเริ่มมาเรื่อย
น้องน้องยุทธ
ตัวนี้ก่อน
ๆเนี่ยมันพอมันเราใส่ปุ๊บพวกผนังเซลล์มันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ
ครับครับ
ผนังเซลล์มันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็ให้โอกาสเขาทำงานหน่อยครับ เพราะว่าทุเรียนเรามันเป็นทุเรียนที่ไม่ได้แต่งตั้งแต่แรก
ไม่ได้แต่ง
เออเราอัดมาตั้งแต่แรกเลย
เพิ่งอัดมันด้วยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครึ่งปีเดียว
ครับ ครับอ้าวเดี๋ยวปีหน้าเถอะนะ ไอ้พวกที่เป็นแผลเบอร์เบอร์บาๆนี่
แต่ว่าแต่ว่าผมว่าดู ทีแรกลูกลูกดูไม่โตเท่าไหร่นี่ดูลูกโตนะ
อ่า ลูกโตเลยใช่ไหมอ่า
แต่ก็มันเชื่อราราดำไม่ลง
อ่า อ่ามานี่กันนะ
ธรรมดา ธรรมดาเราต้องเราต้องฉีดยาดำนะ
ลาดำลงไหม ไม่มีใช่ไหมเอออันนี้อันนี้พ่อพูดเองนะเราพูดเองนะปกติเราต้องฉีด
เนี่ยเขาคนฉีดอยู่เขาคนอยู่
ปกติเราต้องเล่นยาเลยใช่ไหม เออตอนนี้ถ้ามันห่างได้ก็ดีเล่นมันมาก็เอาสักดอกก็ดี
<laughs>
แต่ถ้าไม่ได้สักดอกเลยก็ช่างมัน
แต่เมื่อก่อนต้องไปใช้ยาฆ่าแมลงไอ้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 ยาไอ้ยาดำอ่ะ
เอออ่ะว่ากันไป โอ้ยนี่ไมโครไลซ่าจะพารวยแล้วเห็ดหูหนูมาแล้ว
อ๋อใช่
ขายเห็ดพร้อม <laughs> ได้กินเห็ดพร้อมอืม
แหบมีพร้อมแล้ว
คือไมโครไลซ่าถ้ามันมีมากเมื่อไหร่ปุ๊บนุ่นทุเรียนเรามันก็จะเป็นลูกฟุตบอลได้เร็ว มันจะทำให้กลมเร็วเพราะว่ามันกินโพแทสเซียมเป็นอาหารพวกนี้มันทำให้โพแทสเซียมแตกตัวเร็ว
เมื่อก่อนก็อาจารย์ต้นใหญ่อย่างนี้หมดเลยแถวนี้ตายหมดเลยทำตะวาย
ครับ ต้นใหญ่ขนาดนี้ตายหมด
ทำตะวาย
ทำทำไม
วายเลย
อ่ะฝั่งนี้ไม่มีปัญหา กิ่งกิ่งพวกนี้ถ้าเก็บได้ก็ดีนะ
ใช่เก็บหมดเลยนะ
ปล่อยปล่อยไว้เลยเนี่ยกิ่งพวกนี้กิ่งเล็กเนี่ย ถ้าเก็บได้ก็ดี เออเพราะว่ามันเป็นกิ่งที่
แต่ลูกลูกใช้ได้นะ
เออ ครับ
ลูกโตเดียว
ลูกใช้ได้เลยพ่อ
ลูกใช้ได้แล้วลูกใช้ได้แล้ว
ลูกใช้ได้
อันนี้กี่วันเนี่ยกี่วันเนี่ยอีกกี่วัน
นี่เหรอ
ครับ
กี่วันได้
ประมาณเดือนได้ไหม เออโอเคถ้าประมาณเดือนยังเดินใต้ต้นได้
เดือนได้
แต่ถ้าอีกประมาณห้าวันสิบวันเก็บจะจะไม่เดินใกล้ต้น
<laughs> เดี๋ยวหล่นใส่หัว
วันนั้นวันนั้นผมเดินไปตกต่อหน้าผมตุ๊บเลย
นั่นเหรอ
อ้าวเฮ้ยไม่ต้องต้อนรับขนาดนั้นเลยบอก บอกตกต่อหน้าต่อตาด้วย
หล่นใจหัวอะไรใช่ไหม
โอ้ยบอกอย่าอย่าต้อนรับขนาดนั้นก็ได้ดอกบอกกันนี่
มีใส่ทุกต้นเลย
ครับ
ว่าครัวใส่ทุกต้นใส่หมดแล้วนี่เดี๋ยวก็ต้องสั่งแล้ว
ครับ ครับ ก็ก็ก็เอาเป็นไปดูต้นนี้
ไปถึงริมเขาเนอะ
ครับไปเดินไปหยุดแล้วแหละ
มันมัน
ไหนๆก็เปียกแล้วแหละ
มันเปียกแล้วนะ
เออ
จานทางนี้ก็ได้
เนี่ยผมจะมาดูต้นนี้ก่อน
เดี๋ยวแกเอาต้นโทรมก่อน <laughs> แกไม่ดูต้นดีแกดูต้นโทรม
ก็ดีไม่ดูแล้ว
ไม่ดูแล้วเดี๋ยวต้นใหญ่นั่นโทรมแล้วแตกแตกแตกใบหมดแล้ว
เอาแตกไปหมดแล้ว
ครับ
ได้อาหารดีไงพ่อ
ใช่มันไปปรุงอาหาร
มันมันมันมีตัวไปปลดปล่อย
เหมือนกับอาจารย์ว่ามันไปย่อยอาหารเมื่อก่อนผมใส่
กับมันมันมีตัวไปปลดปล่อยนะ
ผมใส่นิปซัมตลอด
เมื่อก่อนมีแต่เอาเอากับข้าวนะเอาปลาเอาเนื้อไปอัดแต่ตู้เย็นไม่ยอมเอามาซอยกินสักที
ใช่ใช่ ผมใส่นิปซัมไปสองปีมั้ง
ครับ อ๋อ
ปีได้แล้วปีได้แล้ว
พอมาเป็นพอมาเป็นฟอสโฟปุ๊บมันก็เลยมีจุลินทรีย์ทั้งครบทั้งสิบ สิบหกพอดอ
ใช่ใช่
มันมีตัวที่ไปย่อยหินคือตระกูลนี้มันคือตระกูลหินหินบนเขาเรานี่แหละครับ เพียงแต่ว่าเมื่อขบวนการผลิตเนาะเขาเอาไปผลิตปุ๊บแต่ว่าเนื่องจากว่าพืชเนี่ยเวลาเราเอามาใช้เพียวๆเนี่ยเขากินได้น้อยแต่ถ้าเราเอาไปดอง ถ้าจะว่าอย่างอื่นมันก็จะเข้าใจยากเนาะเอาไปดองให้จุลินทรีย์ทั้งสิบหกพอดอให้มันดองใส่กันน่ะ
ธรรมดาต้นอย่างนี้ไปหมดแล้ว
มัน พืชเนี่ยมันกินเยี่ยวกินขี้ของจุลินทรีย์ พวกนี้มันก็จะย่อยย่อยย่อยแล้วมันก็จะกลายเป็นดินได้เร็วมันก็เลยพืชก็เลยได้ปลดปล่อยธาตุอาหารที่เราทิ้งไว้อะเห็นไหมเวลาเราใส่เราก็ใส่ไปทั่วที่ทั่วแดนใช่ไหมเพราะอีกหน่อยนี่เดี๋ยวจะก็ปลูกพริกปลูกมะเขืออีกตอนนี้มีรายได้แค่ประจำเดือนกับประจำปีอีกหน่อยได้มีรายได้ประจำวันอีกมัน <laughs> อันนี้อันนี้สอง
ประจำไว้ต้องปลูกไอ้นู่นเลย
step นะ
อ่าสองกระเจ็ด
สวนนี้สวนสอง step
เพราะว่ามี
ใช่ไหมแม่ อ่าอ่าตอนนี้เหลือ step แรก step ประจำวันยังไม่มีเออต้องหาพวกพวกต้องหาต้องหาพวกสตามประจำวันมา
ยังยัง ต้องปลูกพริก
มะเขือพวงพริกอะไรพวกนี้ที่มันเก็บขายทุกวันอ่ะเอออันนี้ประจำเดือนมีละประจำปีมีละ อ่าอ่าไม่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 มีปัญหาละ กล้วยเป็นประจำเดือนไป
แต่ว่าดูบนเขาไม่มีอะไรเลยตัวอินทรีย์มันเยอะนะอาจารย์นะ
เออ อ้าวตอนนี้ยิ่งสวนติดเขานี่
ใบ ใบเขียวปุ๊บ
เขาไม่ได้รดน้ำอันนี้ระบบน้ำเต็ม ภูเขาใบเขียวกว่า <laughs> งงไหม
ดูตอนไหว้บนเขา
อ้าวเห็นไหมว่าทำไมก็เราเราเราก็ต้องเปรียบเทียบนะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเห็นไหม
แต่มันไม่ใช่ขึ้นเขานะ
เพราะจุลินทรีย์มันเพียงพอ
ฮะ หายงยุทธ ไม่ได้ขึ้นบนเขาอะ
ไม่ได้ละ เวลาเวลามันได้ธาตุมันจุลินทรีย์มันทำงานได้ธาตุอาหารมันไปได้มันก็ไล่แตกของมันออกตอนนี้ไอ้เขียวๆพวกนี้มันจะหลุดของมันเอง
มันหลุดมาเองนะแต่
ครับเดี๋ยวพอมันกินไปอีกสักพักหนึ่งนะพ่อเดี๋ยวมันจะแตกมันจะมันจะแตกขาบออกมาแตกกาบออกมา
โดยมากเมื่อก่อนผมจ้างเขาเอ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 าที่เป็นย่านเชือกกัน
ปูด อ่าอ่า
หลายหมื่นนะ
เออ
มันหลุดมันเองไงถ้าว่ามันมันมันแบ่งออกมา
อ่าเดี๋ยว มันพอมันแบ่งออกปุ๊บมันไม่ได้แตกกิ่งเล็กๆไอ้ไอ้ตะอะไรนะไอ้เขาเรียกอะไรที่เป็น
ขออยากพักสักอะไรก็คราครา
เขาเรียกอะไร ไอ้นั่นนะไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้
เป็นยานเชือกกันนะ
ตะเข็บตะเข็บตะขาบอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อ่านั่นนะ
พอมันกลับปุ๊บตัวนี้พวกนี้มัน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 แตกแผ่นใหญ่เมื่อก่อนมันแตกแผ่นเล็กมันก็ไม่มีผลกระทบตอนนี้มันแตกแผ่นใหญ่ปุ๊บมันมันแตกปุ๊บมันไหล
อ่า อ่า
<laughs> รูตกลงมา
อ่าใช่มัน
เออนั่นแหละ
ไส้เดือนเพียบ
ประยุทธ์ อันนี้เขาเขาไปซื้อไส้เดือนมาจากไหน
อืม <laughs> มันธรรมชาติมัน
ก็คือคือถ้าจุลินทรีย์มันมาปุ๊บ
มากับตัวเอ็นซีนะ อืม
พวกนี้มันก็จะมา
ไส้เดือนเต็มเลยนะ
ตอนนี้ไส้เดือนน่ะมันเป็นสัตว์สองเพศก็คือมันมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบ
อ๋อ
พืชมันก็เลยดึงได้เร็ว
อ๋อ
เห็นไหมเวลาเขาขายขี้ไส้เดือนเนี่ยเขาจะพอเราไปหว่านปุ๊บเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีประจุทั้งบวกทั้งลบตอนนี้พืชมันกินอาหารก็ทั้งบวกทั้งลบ
อืม
พอมันมีพวกนี้ปุ๊บมันก็ทำให้ดึงได้เร็วเห็นไหมตอนนี้อาจารย์เอามูลไส้เดือนมาทำจุลินทรีย์ไหม คือมันอยู่ในกระบวนการผลิต
เนี่ยไส้เดือนไส้เดือนทั้งนั้นเลย
ก็อย่างที่อาจารย์บอกอะ เวลาละเวลาอาจารย์ผลิตของเนี่ย
มีทั้งทั้งหมดเลยเจ้
เราเราก็จะเอาอินทรีย์วัตถุมาเป็นตัวตั้งไง
อืม
คือเนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากไปหายาไปอยากหาปุ๋ยเนาะแต่มันขาดไม่ได้แต่ผมถึงเอามาเป็นตัวตั้งพอเอาเป็นตัวตั้งปุ๊บตอนนี้เราก็หาเคมีมาอัดเราก็หาธาตุส่งเสริมมาอัดแล้วก็เอาจุลินทรีย์ที่มันมีชีวิตก็คือพอดอกมารวมพอรวมปุ๊บตอนนี้
ใช่ อืม
เราจะได้ไม่ต้องไปหาของข้างนอกมาเพิ่ม เห็นไหมมันใส่แค่นี้ถ้ามันไม่เพียงพอจริงๆค่อยไปหาเพราะส่วนหนึ่งก็ผมบอกว่ามันขาดไม่ได้หรอกครับเคมีก็อยู่ตรงนี้มันใช้กันมาจนขนาดต้นทุเรียนขนาดนี้มันจะเอาค่าเคมีที่ไหนมาคงค้าง
ใช่ใช่ อืม
มันไม่เหมือนอยู่บนเขาบนเขานี่ไม่ต้องไปใส่มันเพราะอะไรเพราะจุลินทรีย์มันเยอะมันก็หาอาหารในพืชได้แต่ของเราเนี่ยจุลินทรีย์มันไม่มี
เยอะ หมดแล้วนะ
ก็บอกว่าอาจารย์ผมจะฉีดยาฆ่าหญ้าอีกรอบได้ไหม <laughs> เห็นไหมแต่เราก็ไม่เป็นไรครับเราฉีดเราก็เติมเราฉีดเราก็เติมประมาณนี้อ่ะไปตัวไหนจะตายตัวไหนที่ว่าแตกไปแมงหนักอ่ะ
โน่นโน่นโน่นตรงโน้นต้นต้นใหญ่
ที่ ไปดูที่ที่มันจะบอกว่าตายแล้วก็ไม่ยอมตายอ่ะ
ต้นใหญ่ต้นใหญ่
ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ตายหลาย
ต้นใหญ่ตายหลายแล้วนี่เพิ่งมารอด <laughs> ผมใช้นิปซัมมาเป็นปีเหมือนกันนะ
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ต่อไปนี้เราก็รู้แล้วว่าเอาไปประยุกต์ใช้
แล้ว เราเราเรามาหมักเลยนะ
ก็ก็เดี๋ยวเราพวกที่เหลือนะที่ผมบอกพ่อนะเอาไปหมักรวมกัน หมักก่อนหมักหมักให้จุลินทรีย์ย่อยมันก่อน
หมักกับของ
ใช้ได้หมดใช้ได้หมดแต่ว่าทยอยใช้ ครับนั่นแหละ
หมักของหมักเหมือนของอาจารย์เหรอ
เอาไปรวมเอาไปรวมกัน
เราสมมติว่ามันหางแย้นี่เราจะฉีดน้ำตาลได้ไงยังไงอาจารย์
ครับ หมัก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 น้ำตาล
หมักอะไรหมักกับน้ำ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวให้ยาบายุทธบอกให้
อ่า
เขียนเขียนส่งในไลน์ให้
เอ่อ ทำจริงกันเนี่ย
ครับก็ก็อยากให้รอดกันทุกคนน่ะรอดแบบยอดเขาเรียกว่ารอดแบบอินทรีย์กันต้นนี้จะรอดหรือไม่รอดนี่
<laughs> อืมใช่ ตอนนี้ก็รอดแล้ว
รอดแล้วใช่ไหม
<laughs> ขนมาแล้ว
อ่ะมาก็มา
มาก็มา
มันมาถึงขนาดเลี้ยวมันจะวิ่งหนีมันก็ไม่วิ่งละ
อาจารย์บุก รอดจริงอาจารย์
อ่ะโอเค รอดแล้ว
อ่ะตกแรงอาจารย์
เอาแรงก็แรง
แรงแล้ว
หายไปดูไหนต้นไหนที่ว่ามันจะตายแล้วมันจะรอดละ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ย ตอนนี้สองสามต้นลูก
เออเอาไปไม่มีปัญหา จะบอกว่าไม่ให้ตกก็ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
อยากตกก็ตกไปเปียกก็เปียกไป
เนี่ยตอนนี้ใบเต็มแล้วเนี่ย
อืม
ตอนเนี้ยมีซีกเดียวแล้ว
อ่าเห็นไหม
เนี่ย
อ๋อต้นนี้
มาต้นใหญ่ด้วยมีลูกด้วยนะ
ตัวนี้ตัวนี้ไม่มีปัญหากิ่งนี้ไม่มีปัญหาละ
โอ้นู่นนี่
เออ ครับ
เนี่ยเนี่ยอาจารย์
ก็อย่างที่ผมบอกว่าเวลาเวลาทุเรียนมันมันฟื้นตัวมันเองเนี่ยมันจะฟื้นแบบทีละกิ่ง
เนี่ย
เราเราก็ดูสังเกตเอา
ตอนนี้ถากจะหมดแล้ว
เห็นไหมกิ่งนี้มันหายแล้วกิ่งนี้มันได้แล้วใช่ไหมเพราะว่าผนังเซลล์มันส่งอาหารได้พวกนี้อาจจะช้าหน่อยพวกนั้นอาจจะช้าหน่อยก็ช่างมันแต่ขอให้เอาผนังเซลล์กลับคืนได้ก็จบแล้ว
แต่เราก็ต้องอัดไอ้แมคโครเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เนี่ย
พวกพวกนี้ก็ใส่เข้าไปโอ้ผนังเซลล์ใหญ่ขนาดนี้ไม่มีปัญหาแล้วพ่อ ช้าหน่อยก็ช่างมัน อืมถ้าอีกประมาณห้าปีใบมันพึบเหมือนพวกนี้นะ ต้นนี้ก็เอาขี้หมูขี้หมาก็ร้อยขึ้นอ่ะ
ตอนนี้ใต้นี่ที่เลยแตกยอดเลย จะใต้เลย
ดีกว่าปลูกไหม
ให้เวลา
ทีแรก
ให้เวลาเขาหน่อยครับ
ถ้าว่า ถ้าว่าไม่ใช่ก็อาจารย์ไปแล้ว
อันนี้เขาเรียกอะไรนะตะเข็บเขาเรียกอะไรนะอีแปะ
อีแปะอีแปะ
เอออีแปะนี่
เดือนกว่าว่านี่
เอออีแปะนี่เวลามันเกาะตามต้นเนี่ยถ้าผนังเซลล์มันแตกแรงน่ะถ้าเปลือกมันแตกเล็กใหญ่ๆอ่ะมันแตกปุ๊บมันดึงทั้งยวง
ยังเหลือเสกเดียวนิดเดียว อ่า หล่นมาเลยเนาะ
ไอ้นี่แหละผมผมบอกว่าของใครนะเดี๋ยวของใครนะตอนนั้นที่อยู่เขาคิชฌกูฏ มันมันมันแผ่นใหญ่เนาะมันอยู่ทั้งยวงเนาะพอมันแผ่นนั้นมันร่วงนะมันดึงพวกลงมากองก็ย่ออย่างนี้เลย เราเราเราก็บอกว่าโอ้ถ้ามันได้อย่างนี้ก็ดีอ๋อนี่กาแฟ
นี่ลองกอง
อ๋อเอาลองกองนึกว่ากาแฟ
ลองกองลองกอง เมื่อก่อนกาแฟค่อนหมดแล้ว
พ่นหมดแล้ว
ทุเรียนโลสองร้อย
อ๋อ
พอมานี้นี่เรียนโลละ
กาแฟ
แปดสิบ
กาแฟกาแฟหายกาแฟหายเลย
จะปลูกกาแฟต่อ จะปลูกกาแฟต่อแล้วแล้วตอน
รอดยังนี่รอดยังนี่
ตอนนี้ก็จะตายนี่
รอดยังคิดว่า
คิดว่าน่าจะไปได้ไปแตกแหนงนะ
แตกแหนงแล้วอ่ะโอเคโอเคแตกกระแหนงแล้ว
แตกแหนงกันเนี่ย
แตกหมดแล้ว
อัดฟอสโฟเข้าไปแล้ว
อืมธรรมดานี่ธรรมดาเราขูด
ถ้าถ้าอีกวิธีหนึ่งเนี่ยถ้าอยากแบบถ้าเห็นแบบต้นมันสุดๆเร็วเลย เครื่องฉีดน้ำล้างรถเราอะ
ฉีดเลยผมผมฉีดไปทิ้งแล้ว
ฉีดนี่ฉีดไล่รากมาอย่างนี้พอฉีดปุ๊บมันจะเห็นนี่เห็นไหมนี่
ไม่ อ่าอ่าที่
มันเป็นมันเป็นรากเสียเนาะนี่มันเป็นรากเสียฉีดไปเลยครับเดี๋ยวรากเดี๋ยวรากที่อยู่ใต้ดินพอพวกนี้มัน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 สู้แดดไม่ได้
เมื่อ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 ก่อนผมไม่ได้ใช้ของอาจารย์นะผมเห็นของอาจารย์เขาฉีด
อ่า อ่า
ผมก็เอามาฉีดแล้วก็
อ่า
ใช้
เอาเอาฟอสโฟใส่ตัวนี้หยุดตรงอื่นซะเอาเอาฟอสโฟเราเลยบนนี้
อ่าทีทีหลังเอาพระโคมาใส่ทีแรกทีแรกเอาใส่
ครับ
ฉีดทุกต้นเลย
ก็ก็ถ้าเราดึงรากมันขึ้นได้ปุ๊บทุกอย่างมันจะมันจะฟื้นเร็ว พอพอเราใส่พวกนี้ไปปุ๊บกล้วยมันได้กินจากจากไอสารปรับปรุงดินด้วยค่อยดูว่ากล้วยมันจะลูกใหญ่ขึ้น
ดินดีด้วยนะอาจารย์แต่ไม่ใช่ภูเขาควายไหม
ครับ <laughs>
<laughs> ถ้าศรีสะเกษภูเขาควายใช่ไหม
ก็ไฟ
<laughs> ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
อ่ะ เริ่มดีขึ้นแล้วอ่ะ
อ่านี่แต่มันมีรูมอดนิดๆ
ครับ
แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันก็หาย
เดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเพราะผมบอก
เดี๋ยวมันเป็นหมันแล้วมันไม่ลามแล้ว
ครับมันมันคล้ายปล่อยมันเถอะครับอย่าถ้าเราเอาขนาดนั้นเราก็ต้องกลับไปหายาถ้าเราไม่อยากกลับก็ปล่อยไป
<laughs> นี่บายุทธเมื่อก่อนโตอย่างนี้หมดเลยตายหมด
อืม
ใช้สาร สารแล้วทีเราพอพอเราตัดลูกเราปรับปรับปรับดินไม่เป็น
ครับ ปรับไม่ทัน ครับครับ
ปรับไม่เป็นเลยตาย
อ่ะมารอบนี้ก็โอเคละ
จะได้แล้วนะ
น่าจะน่าจะเป็น เป็นบทเรียน
ได้แล้วติด
ในในรอบที่สอง
ติดติดต่อติดต่อของอาจารย์ของบ่าวยุทธอยู่เรื่อยเลยนั่นพวงมณีเป็นนั่นพวงมณีดอก
ครับ ไหน
เนี่ยพวงมณี
อ่ะอ่ะไปดูที่มีมีมีภัยมีอะไรมีเจ็บไข้ได้ป่วยไหมแต่ว่ามันก็เก็บไข้ได้ป่วยทุกต้นอ่ะ
<laughs> ทุกตอน <laughs> ไอ้ทุกแปลงเดี๋ยวด้วยนะที่อาจารย์มา
มาทุกแปลง
ต้องป่วยทุกแปลง
ต้องป่วย
<laughs> แต่ก็พอใช้ของอาจารย์แล้วมันจะ รู้สึกว่ามันดีขึ้น
ครับเดี๋ยวจะหาว่าคนอื่นเขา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 พูดแต่แต่เขาว่าดี
มัน เขา เขาก็ คนสวนก็ต้องลองก่อนพอลองแล้วเขาก็เห็นเอง
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เห็นกับตาของอาจารย์ไม่ได้เขียนว่าตรงนั้นตรงนี้ ให้ดูภาพเอา <laughs> ใช่ไหมนี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ผมมันนี่ เริ่มเริ่มแตกเยอะแยะนี่
เอออ่ะอ่ะอ่ะโอ้โห
อ่าเริ่มแตกแล้ว
แต่ก่อนมันมันแตกไหมพ่อ
เอ๊ะนุมาตรงนี้อย่าลืมนะ
มันมันแตกอะแตกมันแตกไม่มาก
ไอ้แจ็คกะแลสำคัญคือแจ็คกะแลฟอสโฟใส่ฟอสแจ็คกะแลใหญ่เพื่อพยายามเอาฟอสใส่ไปอัดเข้าไป คือตรงนี้แหละมันเป็นแหล่งเขาเรียกอะไรก็เหมือนคนอ่ะ อาบทุกวันทุกวันเชื้อราได้มันก็เกิดนะ
โอ้พ่อนิยมฝั่งนี้แตกเยอะเลยพ่อนิยมนี่
เออ เดี๋ยวมันอีกเนี่ยอีกมันจะดันใหม่มันจะดันใหม่เดี๋ยวค่อยดูมันดันบัดนี้พวกอีพวก
แต่ว่ากินอร่อยนะ
พวกอปงอีปงอี
ผมใช้ชีวภาพมันกินอร่อย
ครับ ก็เดี๋ยวปีนี้อร่อยกว่าเก่า
ทุเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกว่าเก่าเพราะว่าเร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 าปรุงอาหารอาอาอาจารย์เขาปรุงอาหารให้เราอร่อยอยู่แล้ว
ครับก็อย่างที่บอกว่าเคมีเราก็ต้องใช้เราก็ต้องเอามาหมักเพิ่มช่วงนี้เราอยากได้หมากผลอยากได้ความอร่อยเราก็ต้องเอาศูนย์ศูนย์หกศูนย์มาร่วมอ่า
พ่อเดี๋ยวสรุปกับอาจารย์หน่อย
ครับเพราะว่าตัวยี่สิบเอ็ดอีกสักหน่อยประมาณให้มันใกล้ๆจะจะใกล้ๆจะเก็บวันไหนใกล้ๆจะเก็บนะเราก็ค่อยมานี่อ่ะเอามาเดี๋ยวมันจะตกแรงเดี๋ยวมันจะเปียกก็ก็วันนี้มาผ่าผลมาเนาะ
ครับ เอามา
ครับผม
ก็ก็มามามาจับผิดกันแต่ไม่ใช่ว่าจับผิดเพื่ออะไรเราเรามาหาวิธีการป้องกัน
เออ
ครับ
ว่าที่มันเป็นโรคเป็นภัยเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันรอดไปด้วยกัน
ครับผม
ครับที่จะรอดได้ไม่รอดได้มันก็อยู่ที่จุลินทรีย์
ครับ
จุลินทรีย์ที่นี่มันเป็นจุลินทรีย์ของกรมพัฒนาที่ดิน
กรมพัฒนาที่
ช่วยดี
ที่เราเอามาประยุกต์ร่วมกันคือทุกคนต้องรู้ว่ามันจะไปยังไงมายังไง
ครับครับผม ครับ
อาจารย์มาเติมมาเต็มให้เราก็จะได้เห็นว่าเออเราอยากอย่างพ่อนี่อายุขนาดนี้คนคงไม่อยากฉีดยา
ครับ <laughs>
ขนาดน้องเขาอายุขนาดนี้เขาก็ยังไม่อยากฉีดใช่ไหมเออปีนี้ยังไม่ได้ฉีดยาเลยนี่เออก็ก็มันก็เป็นผลดีไปขนาดผลขนาดนี้อันนี้ขนาดนี้เรายังไม่ได้ฉีดไปยานู้นยานี้ผมก็ว่ามันก็ประหยัดได้เยอะ
ละน้องอะ ยังไม่ยังฉีด ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออเอามาประยุกต์ร่วมกันบ่าวยุทธเอออะไร
ครับผม
อืม
ก็ตามที่มันประยุกต์ร่วมกันแล้วเป็นผลดีก่อเกษตรกร
ครับ
ครับ
ผมก็แนะนำส่งเสริม
ครับ
อ่าแต่ว่าเราจะไปตัวเดียวไม่ได้
ครับ
ครับ
ผมถึงบอกว่าเราต้องไปร่วมกันพ่อเขาอยู่สวนน้องเขาอยู่สวนเขารู้ปัญหา
ครับ ครับ
อาจารย์มามองเห็นปัญหาปุ๊บอ่ะเอาตัวนี้ใส่อันนี้เอาตัวนี้ทำอันนี้
ครับ
เราก็มาดูเทือที่สองที่ที่สามที่ที่สี่เราก็มาเรื่อยๆ
ครับ
คือว่าเราเราไม่ใช่ว่ามาแล้วอาจารย์ไม่เห็นมาหาผมเลยเราก็มาอีกรอบเราก็มาอีกรอบไปทุกที่แหละครับ
ครับ ครับครับ
ครับผม
เอออันนี้ประมาณนี้เนาะวันนี้อ่ะ
เห็น
ครับผม
มากับพร้อมกับฝน
ครับครับ
ครับก็ว่า นิยมครับผมพูดถึงความรู้สึกหน่อยวันนี้
ครับ รู้สึกดีใจมากดีใจมากขอบขอบคุณครับอาจารย์
อาจารย์พุทธเดินทางมาที่สวน
ครับครับครับ
ที่อาจารย์มาแนะนำให้
คือคือคือมาเนี่ยก็มาอย่างที่บอกแหละ
แล้วก็ใช้ ของอาจารย์มาตลอดตอนนี้
ครับครับก็มาแนะนำว่าเราจะไปต่อกันยังไงเพราะว่าระยะของพืชมันไม่ได้อยู่แค่นี้
ครับ ครับ
อาจารย์เอาลูกออกแล้วทำไงตอนนี้ก็มาเริ่มทำใบ
ครับ
ครับ
ใช่
อาจารย์ใบเข้มแล้วจะทำยังไงก็มาเริ่มทำสะสมอาหาร
อ่า ครับ
ครับ
สะสมอาหารแล้วมีรากแย้ขึ้นมามีไก่นี่หางแย้ขึ้นมาทำไง
ครับ
แล้วปีหน้าเราเรียนรู้ไปด้วยกัน
ครับครับ
ป้าถอดบทเรียนด้วยกัน
ไอ้อีกแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนเผื่อพี่น้องอยากมาเยี่ยมชม
ครับ
อันเนี้ยอ่า หมู่สอง
หมู่สอง
บ้านผู้ใหญ่ป้อม
อ่า
<laughs> หมู่ผู้ใหญ่ป้อมตำบลตั้มสิงห์
ตำบลท่าสิงห์อำเภอ
สิงห์อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
จังหวัดชุมพร
จังหวัดชุมพร
ครับ
ครับผม
อ่าไปบ่ฮอดจอดบ่ถงโทรมาได้เบอร์ไหนมั่ง
มีเบอร์ไหนบ้างครับ
เอาเบอร์อะไรก็ ลืมเลย
เลย
<laughs> เบอร์อะไรแล้วจดไว้แล้ว
เออ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เออไม่เป็นไรไม่เป็น
เดี๋ยวไปข้างล่าง
อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอดเบอร์ไว้ข้างล่างให้
ครับผม
ครับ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 
ครับก็ก็ถ้าใครจะมาเที่ยวชมก็มาเที่ยวชมได้เนาะ
ครับได้เลยครับได้เลย
เออมามาเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะเนาะทางนี้ก็ได้ความรู้ส่วนหนึ่งทางนี้ก็ได้ความรู้ส่วนหนึ่งอ่าถ้าไปไม่ฮอดจอดมาถึงว่ามันเป็นโรคหนักๆก็โทรหาอาจารย์ได้เลย
ครับครับครับ ครับ ครับ ครับผม
อ่าเบอร์โทรอาจารย์ก็ศูนย์ แปด สามเก้า
ครับ
สาม แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ แต่ถ้าเขตในพื้นที่ตรงอำเภอเมืองเนี่ยก็มาที่นี่ได้เดี๋ยวเบอร์โทรก็เดี๋ยวเอาบ่าวยุทธบอกไว้ในในท้ายคลิปเอา
ครับ
ได้
ครับ
ครับอ่ะไปเปียกทั้งคู่แล้วเนี่ย
ครับผม
เอาขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ